สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมศักดิ์สยาม เพชรชมภู ผู้แข็งแรงผู้มีแต่ ความกระปรี้กระเปร่า <laughs> กระปรี้กระเปร่าอีหลีดิผู้เฒ่ารุ่นนี้นะครับ รุ่น70นี่นะหรือหลังนี่หรือรุ่นก้อนนั่นก็ได้ พี่น้องครับเอาของดีมาฝาก ผู้ใดนกเขาบ่ขันมันนอนบ่ติงจักเทียที่เดือนหนึ่งนี่ค่ำพ่อจักเทียบ่ดึกเพิ่นนี่ครับ VIP เนี่ย VIP ตัวเดียวครับ ปันจิว่าห้วยไปหาเมียน้อยมาให้จักสองคนเนี่ยปันจิว่าดิพองี้ศักดิ์สยามบอกเด้ออันนี้อย่าเว้าแห้งอย่าเว้าแห้งเอาแต่ผู้ชายเฮาแม่ยิ่งเพิ่นกินบ่ได้ ให้ผู้ชายเฮานี่ล่ะ เขาเอิ้นว่า เท่าโคถึก เท่าโคถึกของจริงที่พี่น้อง กินแล้วกะปี้กระเป๋าปัดโทว่ามันอายุ21ปีบ่ดิ นี่ VIP เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ชายครับผู้ชายผู้ใดนกเขาบ่ขัน บักน้องชายหลาบ่ตื่น ดึกเพิ่นนี่เข้าไปเทีเดียวเท่านั้นครับลุกเบิดขึ้นนี่ <laughs> มันตั้งเธอเรืออยู่เบิดขึ้นนี่เพิ่นสิอยากแล่นนะเพิ่นอยากแล่น VIP ได้อพี่น้องเด้อ เสื้อรถเนี่ยเสื้อผู้มีพลัง เขาเอิ้นพลังลึกลับ VIP นี่เป็นพลังลึกลับ พลังที่มาแต่ใสเกิดมาเองครับใส่ลงไปแล้วเม็ดสองเม็ดเนี่ยมันสิมาเอง คึกอยู่เบิดคืนเขาเอิ้นคึกนอนบ่ได้ นอนแล้วก็อยากลุกลุกแล้วก็อยากนอน กินแซ่บนอนหลับ VIP เด้อพี่น้องเด้อศักดิ์สยามเพชรชมภูบอก เดี๋ยวมื้อแลงกินจักสองมื้อแลงอ่ะเอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ VIP พ่อใหญ่ศักดิ์สยามบอกว่าซั่นเด้อเอาไปกินแล้วบัดนี้ห้องโอ้เอิ้กอยู่เบิดคืนนี่ขอบคุณครับ อันนี้เอาของดีมาฝากครับ